โรคเบาหวานเป็นโรคของผู้ใหญ่วัยรุ่นไม่เป็น ถ้าพ่อแม่เป็นโรคเบาหวานเราต้องเป็นแน่นอน โรคเบาหวานเป็นเฉพาะในคนอ้วนและคนที่ชอบกินหวานเท่านั้น โรคเบาหวานคนไทยเป็นเยอะมากเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วถือว่าเป็นทั่วโลกเลยที่เป็นโรคเบาหวานกันเยอะ แล้วใครล่ะที่เสี่ยงจะเป็นเบาหวาน เป็นคนอ้วนหรือเป็นคนผอม วันนี้มาไขข้อข้องใจกันครับ มาดูข้อมูลแรกกันครับ จริงหรือไม่โรคเบาหวานเป็นเฉพาะในคนอ้วนและคนที่ชอบกินหวานเท่านั้น ข้อนี้ไม่จริงนะครับ จริงอยู่นะครับที่คนที่อ้วนและคนที่ชอบกินหวานเนี่ยมีโอกาสเป็นโรคเบาหวานได้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าจะมีคนไข้บางคนครับที่ตัวผอมๆและกลายเป็นโรคเบาหวานได้เหมือนกัน เบาหวานประเภทนั้นคือเบาหวานประเภทที่1ครับ คนไข้กลุ่มนี้นะครับร่างกายจะมีการสร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งไปต่อต้านที่ตับอ่อนทำให้ไม่สามารถหลั่งฮอร์โมนอินซูลินได้ ก็เลยกลายเป็นเบาหวานประเภทที่1เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะผอมหรืออ้วนก็มีสิทธิ์เป็นโรคเบาหวานได้เหมือนกันนะครับ ข้อมูลต่อไปครับ ถ้าพ่อแม่เป็นโรคเบาหวานเราต้องเป็นแน่นอนเลย ข้อนี้ไม่จริงนะครับ จริงอยู่ครับว่าถ้าเรามีคุณพ่อคุณแม่เป็นโรคเบาหวาน เราก็มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานมากขึ้นกว่าคนที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่เป็นโรคเบาหวานเลย แต่โรคเบาหวานไม่ใช่เป็นโรคพันธุกรรม 100% นะครับ มันอยู่ที่พฤติกรรมของเราด้วยครับ เราเลือกกินอาหารยังไง ออกกำลังกายยังไง ปล่อยให้ตัวเองน้ำหนักตัวเยอะขึ้นอ้วนหรือเปล่า เหล่านี้แหละครับเป็นตัวที่มากำหนดว่าเราจะเป็นโรคเบาหวานมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นถึงแม้เรามีคุณพ่อคุณแม่เป็นโรคเบาหวาน แต่เราทำตัวให้ฟิตตลอดเวลาก็ห่างไกลโรคเบาหวานได้เหมือนกันครับ ไปดูข้อมูลต่อไปกันเลยครับ จริงหรือไม่โรคเบาหวานเป็นโรคของผู้ใหญ่วัยรุ่นไม่เป็น ข้อนี้ไม่จริงนะครับ อย่างที่เราเกริ่นกันไปนะครับเบาหวานมี 2 ประเภทเบาหวานประเภทที่ 1 และเบาหวานประเภทที่ 2 เบาหวานประเภทที่1เนี่ยเจอในคนที่อายุน้อยๆลงนิดนึงเบาหวานประเภทที่ 2 ส่วนใหญ่จะเจอในคนที่อายุเยอะขึ้น แต่ถ้าคุณอายุน้อยแต่ปล่อยให้ตัวเองน้ำหนักตัวเยอะขึ้น ก็มีโอกาสพัฒนากลายเป็นโรคเบาหวานประเภทที่ 2 ได้เช่นกันนะครับแต่ข้อมูลปัจจุบันนะครับเราพบว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานประเภทที่2เนี่ยเจอในคนที่อายุน้อยลงเรื่อยๆครับอาจจะเป็นจากอาหารการกินในปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปการใช้ชีวิตประจำวันเนาะนั่งดูซีรีส์ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับเหล่านี้แหละทำให้วัยรุ่นเนี่ยนะครับเป็นโรคอ้วนมากขึ้นคำนวณง่ายๆครับคำนวณดัชนีมวลกายเอาน้ำหนักเป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองอย่างผมนะหนัก 75 นะครับเอา 75 หารด้วยผมสูง 183 1.83 ยกกำลังสองถ้าเกิดดัชนีมวลกายมากกว่า 25 เป็นโรคอ้วนแล้วนะครับหรือมีโรคประจำตัวเป็นความดันเลือดสูงไขมันในเลือดสูงมีโรคหัวใจและหลอดเลือดคนกลุ่มนี้แหละครับที่มีความเสี่ยงต่อเป็นโรคเบาหวานเข้ามาคัดกรองนะครับแต่เรามีวิธีการง่ายๆครับที่จะลดความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานควบคุมน้ำหนักตัวให้ดีครับทานอาหารให้มีประโยชน์ออกกำลังกายสม่ำเสมอแค่นี้คุณก็ห่างไกลโรคเบาหวานแล้วครับ